ครับ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยบัวที่เราปั้นนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนี้ไปเราก็จะนำตากแดดไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เกษตรวิถีชาวบ้านนะครับ เราจะมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยบัวนะครับ อันนี้ก็เป็นบัวที่เราปลูกไว้นะครับ ก็ออกดอกแล้วนะครับ แต่ว่าดอกเขาอาจจะมีช่อดอกที่บางนะครับ ก้านดอกไม่แข็งแรงนะครับ ใบใบก็ละเกะละกะ เดี๋ยวเราจะมาเด็ดใบบางส่วนออกนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำปุ๋ยมามาใส่นะครับ ซึ่งปุ๋ยวันนี้เราจะทำเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าวิธีการทำปุ๋ยบัวนั้นทำอย่างไรนะครับ ไปเลยครับ ไปดูวิธีการทำปุ๋ยบัวครับ จะมาทำปุ๋ยบัวครับ ปุ๋ยบัวนะครับ หลายๆท่านอาจจะซื้อปุ๋ยบัวแบบนี้มานะครับ ก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาหรือไม่มีวัตถุดิบเราก็สามารถซื้อปุ๋ยแบบนี้มาใส่ในกระถางบัวได้ เพื่อเป็นการเร่งใบเร่งดอกนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำนะครับ ถ้าเราไม่ซื้อเราก็สามารถทำเองได้นะครับ วัตถุดิบเราก็ไม่มีอะไรมากครับ เรามีเพียงแค่แค่ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียว ถ้าท่านมีดินเหนียวเองนะครับ ก็สามารถไปขุดได้จากหนองจากสระได้นะครับ ถ้าเราไม่มีเราก็ซื้อครับอ่าซื้อได้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับ อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับเป็นขี้ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับนะครับ การทำก็ไม่ยากนะครับ เราทำเพียงแค่นะครับเอาดินเหนียวครับ ดินเหนียวมานะครับ มาทำในลักษณะนี้ครับในลักษณะกลมๆแบบนี้นะครับ กลมๆในลักษณะนี้ครับนี่ครับ ลักษณะนี้นะครับนะครับ จากนั้นเราก็เอานะครับ เอาใส่ลงไปนะครับ เอาขี้ไก่ใส่ลงไปนะครับประมาณนี้นะครับขี้ไก่ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ไปห่อเขากลมๆนะครับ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 กลมๆนะครับ จากนั้นเราก็ใช้มือนะคลึงปั้น ปั้นแบบปั้นลูกกระสุนนะครับปั้นแบบปั้นลูกกระสุนเลยนะครับ หลายท่านอาจสงสัยว่าเอาแล้วทำไมไม่เอาปุ๋ยใส่ไปโดยตรงนะครับ ดอกบัวเขาไม่ต้องการน้ำขุ่นนะครับเขาต้องการน้ำสะอาดนะครับ ดังนั้นการให้อาหารปุ๋ยเราต้องใส่ไว้ในดินก่อนอ่ะซ่อนเพื่อไม่ให้ให้น้ำนั้นขุ่นนะครับ จากนั้นครับเราก็ปั้นครับปั้นนะครับปั้นแบบนี้ครับปั้นนะครับ ปั้นแบบนี้นะครับนะครับ จากนั้นเราก็ใส่กระบะไว้เพื่อนำเอาไปตากแดดนะครับนะครับ เราจะปั้นให้ท่านดูสัก สามสี่ ลูกนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันนะครับทำเดียวกันนะครับแล้วก็ใส่ ปั้นให้เป็นถ้วยแบบนี้นะครับทำเป็นถ้วยก่อน นะครับ ลูกแรกนะครับที่ทำไปลูกกี้เนี่ยอาจใส่ปุ๋ยอาจใส่ขี้ไก่เยอะเกินไปนะครับ เลยลูกใหญ่นะครับแล้วก็ทำประมาณนี้ครับตัดขี้ไก่นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ อันนี้ก็เป็นขี้ไก่ที่ผสมด้วย จุลินทรีย์เรียบร้อยแล้วเป็นขี้ไก่ก้อนซึ่งเราซื้อมานะครับกระสอบละสี่สิบบาท นะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับจากนั้นเราก็ห่อนะครับห่อขี้ไก่ให้เข้าไว้อยู่ในนี้นะครับ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นะครับ ห่อในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มานะครับปั้นคลึงๆแบบนี้ นะครับ นะครับ ปั้นเป็นลูกกระสุนครับ เราสามารถปั้นแล้วเราสามารถเก็บเอาไว้ใช้ในภายหลังได้นะครับ นะครับ กระถางหนึ่งก็ใส่ประมาณสามก้อนนะครับสามลูกนะครับ กระถางหนึ่งมีสามลูก นะครับ ก็ทำแบบเดียวกันทุกลูกนะครับ นะครับ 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 ประมาณนี้นะครับ นะครับ ตอนนี้กระถางบัวที่บ้านมีอยู่สามกระถางก็ใช้เก้าลูกแต่ว่าเราก็จะปั้นเผื่อไว้นะครับปั้นเผื่อไว้ ขี้ไก่ใส่ นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ห่อ นะครับห่อลักษณะนี้นะครับ ห่อลักษณะนี้ นะครับ นะครับ แล้วก็คลึงๆให้กลมนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นปุ๋ยบัวที่เราปั้นนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนี้ไปเราก็จะนำตากแดดไว้แบบนี้ก่อนนะครับตอนเย็น เราถึงจะนำเอามาใช้ในการใส่ในกระถางบัวนะครับเราก็จะใส่กระถางละสามลูกนะครับ ครับ เรามีอยู่สามกระถางก็ใช้เก้าลูกนะครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเรา เราสามารถเก็บเอาไว้ใช้ได้นะครับนะครับเราใส่กันเดือนละหนึ่งครั้งเดือนหนึ่งเราใช้เก้าลูกเก้าลูกเก้าลูกนะครับโอเคครับ เดี๋ยวตอนเย็น เราจะไปใส่ ปุ๋ยบัวกันครับ อันนี้ก็เป็น เป็นปุ๋ยที่เราตากไว้เมื่อ วันนี้นะครับอาอาจจะยังไม่แห้งมากก็ไม่เป็นไรครับเราก็สามารถนำเอามาใช้ได้นะครับ ก่อนใช้แล้วก็มาตัดนะครับ ใบบัวที่มัน ที่ว่า ไม่สมบูรณ์ออกบ้างนะครับนะครับตัดใบที่ว่าตายตายออกนะครับ ใบเหลืองนะครับสังเกตว่าใบนี้ก็ค่อนข้างที่จะนะครับค่อนข้างที่จะยังสดใสอยู่แล้วก็ตัดออกบางส่วนนะครับใบที่ไม่ดีก็ตัดทิ้งบ้างนะครับ รกๆเราตัดทิ้งบ้างนะครับ การใส่นะครับ แล้วก็ ใส่ทั้งลูกเลยครับเนี่ยครับใส่ไปอย่างนี้ครับ การใส่ปุ๋ยบัวนะครับ นี่เราใส่เราใส่ตอนเย็นแล้วดอกไม้ดอกบัวเขาหุบเลยครับแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ไปข้างข้างๆด้านข้างของกอบัวนะครับใส่ไปลักษณะนี้นะครับ ข้างข้างๆนี้นะครับอ่านะครับ ใส่สามลูกนะครับใส่สามลูกนะครับนี่ครับ นะครับนะครับ ใส่ไปเลยครับ ก็พยายามใส่ไปด้านข้างไม่ต้องใส่ไปตรงกลางนะครับเพราะว่าตรงกลางคือ เขาเรียกว่าใจบัวนะครับเราอาจจะไปโดนกอบัวนะเราใส่ด้านข้างนะครับข้างๆนะครับข้างๆนะครับ นะครับข้างๆไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็กระถางที่หนึ่งนะครับเรามีอยู่สามกระถางตามที่บอกไว้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปใส่กระถางที่สองเลยครับเป็นกระถางที่สองของเรานะครับ กระถางเล็กนิดหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับกระถางเล็กนิดหนึ่ง นะครับ นะครับ แล้วก็เอานะครับ ใส่ลงไปด้านข้างเลยครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง สามลูกเช่นเดียวกันครับ ใส่ไปสามลูกเช่นเดียวกัน นะครับ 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 กระถางที่สองครับนี่ก็เป็นกระถางที่สามนะครับกระถางที่สาม ก็เช่นเดียวกันครับใส่เหมือนกันครับ นี่กระถางใหญ่หน่อยเราก็ใช้ก้อนใหญ่หน่อยครับใส่ลงไปนะครับ การใส่ก็ใส่ลงไปด้านข้างนะครับสั่งไปที่ด้านข้างของกระถางนะครับ นะครับ นะครับ ใส่ไปด้านข้าง นะครับ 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 ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับการใส่ปุ๋ยบัวด้วย ปุ๋ยที่ เราทำขึ้นมาเอง ครับส่วนปุ๋ยบัวที่เหลือนี่เดี๋ยวเราจะทำการตากแดดอีกนะครับให้เขาแห้งกว่านี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะทำการเก็บไว้เพื่อนำเอาไปใช้ในเดือนหน้านะครับ เราก็จะใส่ปุ๋ยบัวนี้เดือนละครั้งนะครับอันนี้ก็ได้ หลายเดือนอยู่ครับครับครับอันนี้ก็เป็นวิธีการทำ ปุ๋ยสำหรับใส่บัวนะครับเราสามารถทำเองได้ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่ชมแล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อ ที่เป็นกำลังใจให้ผู้จะทำเพื่อที่ทำคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ก็ขอสวัสดีครับ